หลายคนยังไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนมานะ หนึ่งแปดอาจารย์ปุ้มเข้ามาเรียนปีสองหกใช่ไหมอาจารย์ปุ้ม
ใช่ค่ะ
สองหกนี่รุ่นเดียวกันคือผมมาเป็นอาจารย์ปีสองหก ตอนนั้นก็ยังล้อเล่นกันอยู่ว่ารุ่นเดียวกัน นะเพียงแต่อาจารย์ปุ้มมาเป็นนักเรียนผมมาเป็นอาจารย์ สักประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สอ ศิลปอุตสาหกรรมมีอาจารย์ท่านหนึ่งจบจากอเมริกานะครับ เพื่อให้เด็กๆได้รู้ว่ารากเหง้าของนิเทศศิลป์มาจากใคร เราคงจะต้องระลึกถึงท่านผู้นี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพงษ์ภูมิวิจิตร ท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อสาขานิเทศศิลป์อย่างสูง ที่ผมกล่าวเช่นนี้เพราะว่า วันที่ผมเรียนหนังสือปีสองห้าสองศูนย์ ในสอสมัยนั้นจะมีหลักสูตร ถ่ายภาพ มี Commercial Art Commercial Art ในยุคนั้นเนี่ยเรียนอยู่สองตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นพวกงานโฆษณา เทอมหนึ่ง อีกเทอมหนึ่งเป็นภาพยนตร์ สมัยรุ่นผมนี่ทำภาพยนตร์ทำหนังแปดมิล นะต้องสาวเอา เนี่ยผมกำลังสืบค้นว่าหนังพวกผมไปทิ้งไว้ที่ไหน จำได้ว่าทำเป็นขาวดำเรื่องหนึ่งแล้วก็สีเรื่องหนึ่ง สมัยโน้นเนี่ยนะครับ เราก็มีเรื่องพูดเล่นๆ แล้วก็ ชอบล้อเลียนอาจารย์ ก็คิดว่าเป็นธรรมดาของเด็กทุกเด็กๆทุกคนนะนะ อาจารย์จิรพงษ์ท่านก็เป็น <coughs> อาจารย์หนุ่ม ที่จบจากอเมริกา ท่านพูด accent ต่างๆนี่ยังเป็นอเมริกันอยู่ นะครับ ท่านสอน วิชาหนึ่ง ไอ้ภาษาภาษาอังกฤษของพวกเราก็ใช้ย่อยที่ไหน ภาษาอังกฤษของเรานี่เราเวลา film ใช่ไหมเราก็เรียก film พออาจารย์สอนอาจารย์บอก films พวกเราก็ไม่รู้ไปเอาฟืนที่ไหนมา หาฟืนกันใหญ่ คือเป็น accent อเมริกัน สมัยนั้นเนี่ยผมถือว่าลาดกระบังเราเนี่ยนะเจริญก้าวหน้ามาก เพราะว่าได้อาจารย์จิรพงษ์มานะครับ ท่านยอมทิ้งเงินเดือนที่อเมริกามากมายเลย มาสอนวิชาให้สอ ผมเชื่อว่าก้าวนั้นเป็นก้าวแรกของหลักวิชานิเทศศิลป์ ของคณะสถาปัตย์ เสร็จแล้ว ระยะหลังที่เราจบไปแล้วเนี่ยอาจารย์จิรพงศ์ก็จะสอนตอนที่ผมเรียนอยู่จนจบเนี่ยอาจารย์จิรพงศ์ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับถ่ายภาพ นะครับ วิธีของอาจารย์สอนตอนปีสองนี่มันมาก สอนด้วยการให้เด็กนักเรียนปีสองทำกล้องใช้เอง กล้องคือกล้องรูเข็ม ทำเป็นกล่อง แล้วก็เอากระดาษอัดภาพเนี่ยไว้อีกมุมหนึ่ง แล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วไปตั้ง แล้วก็อัด แล้วก็ไปล้าง เด็กทุกคนจะมีกล้องเป็นของตนเอง ในราคาประมาณไม่ถึงห้าบาท เลือกมุมยิงมุมได้ หลักการนี้ก็เหมือนกับ ที่พระธาตุลำปางหลวงที่ภาพหัวกลับในวิหาร หลักการเดียวกัน อาจารย์ธีรพงษ์ท่านก็สอน อันนี้ตอนนั้นพวกผมปีสามแล้ว แต่อาจารย์ธีรพงษ์สอนปีสองวิชาโฟโต้สองเทอมเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ basic โดยที่อาจารย์จะสอนทั้งเทคนิคกับการถ่ายภาพของโพสต์นะครับ แล้วก็พอเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็ถึงรุ่นพวกผมนะครับ ผมยังเสียดายทุกวันนี้ไม่ได้เรียน photo กับอาจารย์นะครับ ถ้าเรียนนี้ composition ผมน่าจะดีกว่านี้ สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พวกชาวนิเทศทุกคนได้ระลึกถึงว่ากว่าจะถึงวันนี้มีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งคือผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพงษ์ภูมิจิตร ท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อพวกเรา ขอให้พวกเราทุกครั้งที่เราจะทำอะไรระลึกถึงท่านหน่อยหนึ่งนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าปราศจากท่านคงไม่มีนิเทศศิลป์ทุกวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นมา ต่อมาก็จะเป็นช่วงที่ผมมาเป็นอาจารย์แล้วก็เห็นว่านิเทศศิลป์มีอยู่สาขาเดียวนะ ตอนเริ่มต้นนิเทศศิลป์เรียนทุกอย่าง เรียนเละเรียนเทะไปหมดนะครับ รุ่นอาจารย์ปุ้มบุ๋มบิ๋ม บุ๋มบิ๋มใช่ไหมบุ๋มบิ๋มก่อนนะ ถูกไหมอาจารย์ปุ้ม
ค่ะ
อ่ารุ่นบุ๋มบิ๋มก่อน บุ๋มบิ๋มก็เรียนกันเละเทะเลย ตกเย็นก็ข้ามไปหอคงสุข ที่พูดนี้เพราะว่าก็คุ้นเคยกันเคยทำงานร่วมกันมาก่อน หยอกล้อเข้ามาประจำ <coughs> นะครับ ก็เรียนได้ทุกอย่าง โฟโต้ นิเทศศิลป์ ภาพยนตร์ พอระยะเวลาผ่านไปสาขานะครับ นิเทศศิลป์ของเราเนี่ยมีความแกร่งมากขึ้น ได้บุคลากรได้อาจารย์จากหลากหลายมากขึ้น ก็รวมกันแล้วก็มาแตกเป็นสาขาย่อยๆ สาขานิเทศศิลป์ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็สาขาถ่ายภาพ แล้วก็ภาพยนตร์นะครับ ถามว่า สามสิบ ปี ถ้ามองย้อนกลับไปวันปีปีแรก ผมไม่คิดว่านิเทศศิลป์จะโตได้ขนาดนี้ นี่พูดจากหัวจิตหัวใจในฐานะเป็นทั้งศิษย์เก่ารุ่นพี่และอาจารย์ ผมขอชื่นชมนะ ชื่นชมและต้องขอขอบคุณคณาจารย์ในสาขาทุกๆคนที่ได้ร่วมกันบากบั่น เสียสละอดทน เราต้องยอมรับการเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยมองภายนอกนึกว่าสบาย แต่ลึกๆแล้วเนี่ยต้องอดทน สุภาษิตของกลุ่มสอเนี่ย สมัยก่อนเขาก็จะมีความมีมีสุภาษิตว่าอดทนจนเขางอกนะพวกสอก็จะชอบพูดกันโอ้ต้องอดทนจนเขางอก บังเอิญบังเอิญได้ไปเห็นอยู่ตรงตรงเนี้ยนะเป็นควายอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ที่ใครเขียนตรงนั้นนะผมว่าไม่ใช่คำหยาบผมว่าเป็นเป็นครีเอทีฟนะครับ เพราะว่าอะไร มนุษย์เรามักจะไปมองว่าควายเป็นสัตว์ที่โง่ แต่จริงๆไม่ใช่ ควายเนี่ยฉลาดมากนั้นในสิ่งหนึ่งที่เราทำความเข้าใจกับธรรมชาติทุกอย่าง ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า สาขานิเทศศิลป์เป็นสาขาที่มีคนเก่งและมีคนฉลาดอยู่ แต่ถ้าเราจะทำให้สาขานิเทศศิลป์เติบโตต่อไปได้ เราต้องรวมความเก่งความฉลาด อีกเรื่องนึงคือความดี ความดีของพวกเราฝึกได้ ไม่มีหาได้ ผมเชื่อว่านิเทศศิลป์เราไม่เป็นสองรองใคร หลายปีที่ได้พบเห็น อยู่ในแวดวง คนกล่าวขวัญถึงนิเทศศิลป์ในหลายๆด้าน ในด้านของการเป็นผู้กำกับ ในด้านของสื่อสิ่งพิมพ์ ในด้านของ วงการถ่ายภาพ ที่กล่าวเช่นนี้เพราะว่าได้ทำงานอยู่ข้างนอกอยู่หลายโครงการ เป็นทั้งบอร์ดขององค์กรมหาชน บางองค์กรที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ ก็ได้เห็นข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าพวกเราใช้ได้ เพราะฉะนั้นในการเติมเต็ม แล้วจะทำให้มีมีนิเทศศิลป์ปีที่ สี่สิบห้า ปีที่ ห้าสิบ และปีที่ หกสิบ คืออะไร คือการเติมความดีงาม ผมอยากให้พวกเราเติมความดีงามใส่ในนิเทศศิลป์ เราจะเป็นนิเทศศิลป์ที่สมาร์ท องอาจ แล้วเราจะเดินต่อไป แม้ว่าในครบรอบปีที่ หกสิบ ปีที่ หกสิบ ถ้าถ้ามีอยู่ ผมคงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นะ อันนี้ปีที่ สามสิบ ถูกไหมครับ ปีที่ หกสิบ ผมก็คงไม่ได้อยู่ ร่วมฉลองกับเรา ไม่รู้ไปไหนแล้ว ในการเฉลิมฉลองปีที่ หกสิบ ในภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเขาเรียกว่า Diamond Jubilee ภาษาไทยเขาเรียกพัชระสมโภช ภาษาลิเกนิดนึงนะครับ ช่วงวรรคตอนของอายุต่างๆเนี่ยเขาจะมีความหมายของแร่สินแร่อัญมณีที่มีค่า หกสิบ เนี่ยก็เรียกพัชระเพชรนะผมก็ยังคาดหวังว่าเมื่อถึงวันนั้น ใครบางคนในห้องนี้อาจจะต้องมาถือไม้ต่อจากอาจารย์ที่นั่งอยู่ในห้องนี้ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองปีที่ หกสิบ ทำไมผมถึงพูดถึงปีที่ หกสิบ เพราะเราเป็นนักคิดสร้างสรรค์ เราต้องมองให้ไกล อย่าไปมองใกล้ๆ สามสิบ ปีนี่ดีแล้ว แต่ปีที่ หกสิบ เราต้องดีกว่านี้ ปีที่ สี่สิบห้า เราก็ต้องดีกว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามต้องขอขอบ